ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกับตองอีกแล้วนะคะ เย้ บอกก่อนนะคะ background ข้างหลังนี่ไม่ใช่ห้องตองนะคะ อาจจะดูรกๆนิดนึงเนาะตองรู้สึกว่าห้องเนี้ยแสงสว่างมันมากที่สุดแล้วที่จะทำให้ทุกคนเห็นหน้าตองไม่งั้นทุกคนก็จะเห็นตองแบบดำมากๆนะคะ วันนี้ตองจะมาในหัวข้อว่ามี iPad มันดีต่อการเรียนวิศวะยังไง อืม นั่นแหละ หัวข้อของตองนะคะเนื่องจากมีหลายๆคนถามตองกันเยอะมากว่าแบบพี่คะหนูสอบติดแล้วหนูซื้อ iPad ดีไหมคะอะไรประมาณเนี้ย พี่จะไม่ตอบนะว่าควรซื้อหรือไม่ควรซื้อมาดูคลิปนี้กันเองละกัน แล้วก็เป็น เออเขาเรียกว่าไงอ่ะ เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจให้สำหรับคนที่สอบติดแล้วแล้วก็ถามตัวเองนะคะ ว่าจะซื้อดีหรือไม่ซื้อดีเนาะ โอเคปะ อย่างแรกนะคะ ตองบอกก่อนว่าตองใช้เป็นตัว iPad Gen เจ็ด ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยนะคะ เป็นตัว Wi-Fi เฉยๆ ไม่มี cellular นะคะ ตองซื้อพร้อมเคสแล้วก็ซื้อพร้อมฟิล์มนะคะ ตองติดเป็นฟิล์มด้านเนาะทุกคน เป็นฟิล์มใสแบบด้านนะคะ ตองซื้อที่ U-Store เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี นะคะ ตองก็เลยได้ราคานักศึกษาด้วยนะคะ ทั้งหมดเลยเมื่อกี้นี้นะคะ พร้อมปากกาด้วยนะ ในราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เย้ ตองซื้อเคสซื้อฟิล์มเลยนะคะ เป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทพอดีเป๊ะมาก เลือกเก่งมากทั้งเคสทั้งฟิล์มรุ่นที่ตองเลือกก็คือแบบเป๊ะมากจ้าคนอย่างแรกนะคะ ตองบอกก่อนว่า ใครที่ยังไม่มีโน้ตบุ๊กหรือยังไม่มีคอมนะคะ ยังไม่ต้องซื้อ iPad ก็ได้ ซื้อโน้ตบุ๊กหรือคอมก่อนเนาะ เพราะว่ามันจำเป็นต่อ งานของเรามากกว่า เพราะว่าการทำรายงานใดๆ ตองยังรู้สึกว่าการทำในคอมหรือว่าทำในโน้ตบุ๊กเนี่ยมันทำได้สะดวกและง่ายกว่า แล้วด้วยความที่สาขาตองนะคะทำรายงานทีแบบร้อยหน้าทุกคน ร้อยหน้าเราต้องนั่งพิมพ์กันนะตองรู้สึกว่าในคอมทำได้ดีกว่านะคะ โอเคสำหรับเรื่องแรกที่ตองรู้สึกว่าการใช้ iPad อะเป็นตัวช่วยได้อย่างหนึ่งก็คือ เวลาปริ้นข้อสอบเก่ามาทำคือเราไม่ต้องปริ้นใช่ปะเออเวลาทำข้อสอบเก่าอย่างเงี้ยเราสามารถโหลดไฟล์แล้วก็ทำได้เลย แล้วก็โหลดกี่ปีก็ได้ ลบทำเท่าไหร่ก็ได้ คือแบบเราจะทำปีเดิมซ้ำใช่ปะเราโหลดมาแค่ไฟล์เดียวเราก็ลบ ถ้าเราจะทำใหม่เราก็ลบ เราทำใหม่เราก็ลบนั่นเองนะคะ เพราะว่าอย่างอันเนี้ยตอน final ที่ตองทำไปนี่คือไฟล์ข้อสอบเก่าของตองทั้งหมด ข้อสอบเก่าล้วนๆเลยนะทุกคน นี่คือตอนงาน final คือแบบมันมีประมาณ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มีประมาณ สิบสอง ไฟล์ทุกคน ซึ่งตองรู้สึกว่ามันเยอะมาก เออ ถ้าแบบไฟล์ละห้าหน้าอย่างเงี้ย เราปริ้นเราต้องเสียกระดาษไปเท่าไหร่อ่ะ แล้วซึ่งแบบเราไม่ได้ปริ้นชุดเดียวเราจบเว้ย เราไม่ได้ปริ้นแค่แบบ ทำรอบเดียวเราจบอะตองเชื่อว่าทุกๆคนต้องทำมากกว่าหนึ่งรอบ เพราะว่า ข้อสอบที่นี่มันยากจริงๆ ต้องทำเรื่อยๆ แบบทำจนกว่าตัวเองจะชำนาญ ทำจนกว่าตัวเองจะเซียนกันไปเลยนะจ๊ะ ทำวนไปเรื่อยๆ อืม อันนี้มันคือข้อดีอย่างหนึ่งของ iPad ต่อไปเป็นเกี่ยวกับการจดเลคเชอร์เวลาเรียนทุกคน คือทุกคนเข้าใจไหมว่าที่เนี่ยยังแจกหนังสือให้นักเรียนอยู่ยังไม่ได้ให้โหลดเอกสารไปปริ้นเองนะคะ ยังมีหนังสือให้ อันนี้ก็เลยไม่ค่อยเป็นข้อดีข้อเสียเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็จดในหนังสือได้ใช่ปะแต่วิชาภาคของแต่ละสาขาตองรู้สึกว่าหนังสือเขาจะไม่มีให้ใช่ไหมคะ เพราะว่าอย่างสาขาตองอะหนังสือก็จะไม่มีเหมือนกันในส่วนของวิชาภาค เวลาเรียนตองก็ใช้ iPad เพื่อในการจดวิชาภาคเหมือนกัน อย่างอะไรพวกนี้มันคือวิชาภาคของตองเว้ย ซึ่งมันไม่มีหนังสือให้นะคะอาจารย์เขาก็จะเปิดในสไลด์แล้วเราก็ค่อยๆจดตามไปเป็นเลคเชอร์ของเรา ส่วนต่อไปนะคะก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ที่วิชาภาษาอังกฤษอ่ะจะใช้ภาษาอังกฤษทุกสาขานะทุกคน เขาจะใช้ตัว Google Classroom นะคะ ก็คือตัวแอปพลิเคชันนี้ในการสั่งงานแล้วก็ในการส่งงานด้วยนะคะ ตองรู้สึกว่าเมื่อเขาส่งไฟล์งานมาให้ในเนี้ย เราสามารถนั่งทำในนี้แล้วก็ส่งกลับไปให้เขาได้เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าคือทุกคนเข้าใจไหม หลาย ๆ คนมันต้องปริ้นออกมาเว้ยปริ้นออกมาเพื่อทำแล้วก็สแกน แล้วก็ค่อยส่งกลับไป อันเนี้ย iPad คือตัวช่วยหนึ่งอย่าง เพราะว่า ทุกสาขาต้องได้เรียนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ เออ ทุกสาขาต้องได้เรียนวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองเนาะ เรื่องต่อไปคือเรื่องการทำวิดีโอส่งงานค่ะ หลาย ๆ สาขาตองไม่รู้ว่าสาขาอื่นจะต้องทำวิดีโอส่งงานไหม แต่ด้วยความที่สาขาตองอะทำวิดีโอเยอะมาก อย่างที่ตองเกริ่นไปแต่คลิปที่แล้วแล้วนะคะ ตองรู้สึกว่าการตัดใน iPad อะมันดีกว่าตัดในโทรศัพท์อีก ด้วยความที่ตองตัดในคอมไม่เป็นนะ ตองพูดในฐานะคนที่ตัดในคอมไม่เป็นนะคะ ตองรู้สึกว่าตัดใน iPad มันดีกว่า โดยที่แอปของ iOS อะตองรู้สึกมันรองรับหลาย ๆ อย่างด้วยนะคะ แต่มีแต่คนบอกว่า iOS ควรใช้ iMovie ใช่ปะแต่ตองรู้สึกว่าตองเฉยๆกับ iMovie มาก ตองก็คือโหลดเนี่ยบรรทัดที่สองมาใช้ แอปพวกเนี้ยคือมันดีหมดเลยนะทุกคน คืออย่าง LumaFusion อะตองรู้สึกว่ามันดีมากๆ แอปนี้คือแบบแนะนำนะคะทุกคน recommend เลย แอปนี้ทุกคนต้องโหลดมา แต่มันค่อนข้างราคาสูงนิดนึงนะพันกว่าบาท อืม แอปนี้พันกว่าบาทจ้า แต่ก็ตองรู้สึกว่าโอเค คุ้มค่า เพราะว่าเราเสียตังค์ครั้งเดียวเราไม่ต้องมาเสียเป็นรายเดือน เราสามารถใช้ได้ตลอดไปเลยนะจ๊ะ สำหรับเรื่องต่อไปนะคะ เวลาการเราทำสรุปอะไรอย่างเงี้ย หลาย ๆ คนก็อาจจะรู้สึกว่าการทำใน iPad มันดีกว่าใช่ปะแต่ตองอ่ะโดยส่วนตัวตองอ่ะตองรู้สึกว่า ตองเราควรจดเลคเชอร์แค่ใน iPad พอ แต่เวลาเราทำสรุปใด ๆ อ่ะ เราควรทำในสมุดมากกว่า
เพราะตองรู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่าไง texture ที่เราเขียนบทสมุดอะมันทำให้ตองจำได้มากกว่าที่เขียนใน iPad อะตองไม่รู้ว่าตองเป็นคนเดียวหรือเปล่าอะตองเชื่อว่าต้องมีคนเป็นเหมือนตองแหละเออตองรู้สึกว่าตองเขียนในสมุดอะมันดีกว่าเว้ยตองรู้สึกแบบเข้าใจปะพูดไม่ถูกอะเอาเป็นว่าตองชอบเวลาการทำสรุปในไอ้นี่มากกว่าสรุปในสมุดมากกว่าที่จะทำใน iPad ทั้งที่ใน iPad จะมีปากกาให้เลือกเยอะมากนะคะแต่ตองรู้สึกว่า iPad ยังเหมาะกับการแค่ทำเลคเชอร์อยู่เพราะว่า texture สัมผัสอะไรเงี้ยมันลื่นอะทุกคนเข้าใจป่ะมันลื่นถึงถึงจะให้ไปพิมพ์ได้มันก็ยังลื่นอยู่อะเออตองรู้สึกว่า อันนี้สมุดทำได้ดีกว่า มันทำให้ช่วยความจำเราได้มากกว่า
เป็นคนเดียวแหละจริง ความเห็นส่วนตัวล้วนๆเลย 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 อีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับสาขาโยธาโดยเฉพาะเนาะจ้านะจะชอบสั่งอาไม่ใช่สิส่งงานมาให้เป็นสไลด์นะคะ แล้วก็ให้เราทำสรุปใส่กระดาษ หรือว่าส่งงานกลับไปเป็น paper ใช่ปะในในสัปดาห์ต่อไปอะไรประมาณเนี้ยตองรู้สึกว่าการที่เราแบบตั้งตั้งปุ๊บเปิดสไลด์อะตองรู้สึกว่ามันอ่านได้ดีกว่า เราสามารถไฮไลท์จุดที่สำคัญไว้ได้ เช่นเรื่องนี้ทุกคน เราสามารถไฮไลท์จุดที่สำคัญแบบเราตั้งอย่างเงี้ย ตั้งบนโต๊ะทำงานเราใช่ปะแล้วเราก็แบบเขียนในกระดาษอะตองรู้สึกว่ามันทำได้ดีกว่าที่เราจะตั้งโทรศัพท์ไว้ โทรศัพท์เราอาจจะใช้ search หาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมใด ๆ ก็ได้ใช่ไหมเออแต่ตองรู้สึกว่าอันเนี้ย iPad อะทำได้ดี เพราะว่าตัวอักษรมันชัดเจน เราไม่ต้องมานั่งขยายซูม เราสามารถเห็นภาพรวมทีเดียวได้ โดยเป็นหน้าจอเดียวเลยที่ไม่ต้องซูมไปซูมมานั่นเองนะคะ โอเคค่ะทุกคนอาจจะเป็นตัวช่วยในคำตอบให้หลาย ๆ คนได้เนาะตองก็ เพิ่งใช้ iPad มาไม่ถึงปี เพราะตองซื้อตอนปีหนึ่งเทอมสองนะคะ ตอนเทอมหนึ่งตองยังรู้สึกว่า ยังไม่ต้องใช้ขนาดนั้นหรอกมั้ง พอขึ้นปีสองปุ๊บวิดีโอเยอะมากจ้า ก็เลยแม่ซื้อ iPad ให้หนูเถอะอะไรประมาณเนี้ย เออเราก็เลยเพิ่งได้ iPad มาตอนปีหนึ่งเทอมสองเราก็ยังไม่รู้ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างที่จะช่วยในการเรียนได้ เพราะว่าด้วยความที่โรงเรียนของเรายังมีหนังสือให้เรียนอยู่นะคะ มันก็เลยยังไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญขนาดนั้น แต่มันก็มีก็ดี ไม่มีก็ไม่เป็นไร แล้วก็ถ้ายังไม่มีคอมหรือโน้ตบุ๊กก็ควรซื้อคอมหรือโน้ตบุ๊กก่อนนะคะ โอเค วันนี้ตองลาไปก่อนนะ ตองอาจจะตอบคำถามทุกคนไม่ได้ขนาดนั้นเนาะ ขอโทษนะคะ แล้วต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใครอยากให้ทำหัวข้อไหนก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาอ่านนะ